สวัสดีครับพบกับผมสวนนายทัดเทพ วันนี้จะมาใส่ขั้นบันไดครับ เป็น ขั้นบันได ทำไอ จากแผ่นสมาร์ทบอร์ดหนา สิบห้ามิล ใช้ขนาดความกว้างยาว ยี่สิบหกคูณแปดสิบเซนครับ ก็ ก่อนจะใส่เราก็ ตรวจเช็คดูครับระดับน้ำ ได้หรือไม่ ระดับน้ำต้องกึ่งกลางครับ ปกติตอนเราเชื่อมเราใส่ บันไดนี่เราก็ใส่วัดถ้ามันได้แล้วก็ ก็จะยิงแผ่นได้เลยเพราะแผ่นมันก็ค่อนข้างเรียบ แผ่นมีสองหน้าครับมันมีหน้าเรียบ หน้าเรียบกับหน้า หน้าไม่เรียบครับจะเป็นหยาบๆหน่อย เอ่อผมแนะนำให้เอาเป็นหน้าหยาบขึ้นนะครับเนี่ยมันจะเป็นหน้าภูเขาครับเวลาเราเดินจะได้ไม่ลื่นถ้าเป็นหน้าเรียบบางทีเราฝนตกฝนอะไรนะครับมันจะลื่น ถ้าเราตัดได้ขนาดเราก็ใส่เข้าไปเลยครับยิง ยิงน็อตตะปูเกลียวเข้าไปได้เลย ให้มันเสมอเสมอพอดีกับเหล็กครับปลายเหล็ก ใช้เป็นน็อตหัวสว่านแบบมีปีกครับ ตรงหัวนี่มันจะเป็นควานลงไปพอยิงลงไปครับมันจะจมลงไปพอดี ถ้าเราใช้เป็นหัวน็อตธรรมดามันจะอาจจะโผล่มาต้องใช้สว่านควาน นี้ใช้เป็นหัวแบบมีปีก ควานไปในตัว ยิงไปมันจะเสมอ อันต่ำกว่า แผ่นสมาร์ทบอร์ดหนึ่งครับเผื่อใครอยากจะเก็บ แต่งโป๊ะ ไม่เห็นหัวน็อตนะ ผมยิงแผ่นหนึ่งผมยิงใช้สี่สี่ สี่ตัวครับ เวลายิงแผ่นผมก็ขึ้น นี่มายิงครับมันจะได้ ไม่โกง เหยียบไปเลยแล้วก็ยิง ใส่แผ่นต่อไปนะครับ ติดตั้งง่าย ตัวนี้จะทนแดดทนฝนหน่อยแผ่นสมาร์ทบอร์ด หนาสิบห้ามิลดีกว่าไม้ครับเพราะอยู่ภายนอก ผม ทำไว้นอกบ้าน นอกชายคา อาจจะโดนฝนโดนน้ำ ถ้าใส่เป็นไม้ก็จะ ผุไว เราเชื่อมเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเนาะแข็งแรงยิงเดินเข้าไปก็ ไม่หักนะครับ เดี๋ยวเราจะพาชม ด้านบนด้วยนะครับ อันนี้ พื้นเราก็ก่อบล็อกขึ้นมา บล็อกครึ่งครับ ก่อจาก พื้น ก่อขึ้นมาบล็อกครึ่ง อันนี้ผมตัดเอานะครับ ใช้ใบตัดปูนตัดก่อขึ้นมาแล้วก็เอาทรายถมเข้าไป ถมไปทรายมันจะแน่นครับถ้าเป็นดินธรรมดามันจะยุบ แล้วผมก็จะอบปูนอบปูนก่อนครับก่อนที่จะเอาทรายลง อบปูนที่โคน คานบันไดนี่ครับ แล้วก็ทรายลงเหยียบให้แน่นแล้วตะข่ายใบเมียดมา ปูไว้ก่อนแล้วทีนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาปูนมาเท ปูนให้เทได้ระดับนี่ครับเราจับเสียมไว้ จับเสียมให้ได้ระดับเราก็จะเทระดับนี่ครับเราจะ mark ไว้ จากนี้มันจากขั้นนี้มานี้จากที่เทปูนที่เราจะเทเราก็ mark ไว้ ให้มันได้ยี่สิบเซนเท่ากับขั้นต่อไปครับเวลาขึ้นมันจะ ได้สะดวก มันจะได้เท่ากัน นี่ครับ แต่ละขั้นขึ้นมาก็แข็งแรงครับ ไม่หัก ตัวนี้ชานพักแล้วก็เม็ดคูณเม็ด เม็ดสิบ เจ็ดครับ เม็ดคูณเม็ดสิบเจ็ดเซนกว้างคูณยาว ชานพักก็แข็งแรงครับ ไม่หัก ตรงนี้จะเป็นระเบียงเราก็ยังไม่ได้ทำนะครับ เดี๋ยว ถ้าเรากั้นระเบียงกั้น อาจจะเป็น ม้าพิง หรือเป็นระเบียงกั้นไว้ เราจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้มารีวิว มาถ่ายให้ดูว่า เออทำขั้นบันไดกับ เทพื้นปูนครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเทพื้นครับ เทพื้นปูน